กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe เพื่อรับการแจ้งเตือนไม่พลาดตอนต่อไป หรือกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้พริมรินอ่านให้ฟัง หากฟินสุดๆ ช่วยค่ากาแฟเป็น Super Thanks ก็ได้ค่ะ ต้องการซื้ออีบุ๊กหรือฟังนิยายเต็มไม่ตัด NC สามารถกดโหลดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หนังสือเสียง นิยายโรมาน พริมรินอ่านให้ฟัง คำเตือน ตัวละคร ฉาก เนื้อเรื่อง และเหตุการณ์ทั้งหมดในหนังสือเสียงเล่มนี้ เป็นสิ่งที่ผู้แต่งสมมุติขึ้นทั้งสิ้น ตามจินตนาการของผู้แต่งเท่านั้น หนังสือเล่มนี้เป็นนิยายแนวโรมานซึ่งมีเนื้อหาเรท NC 25 บวก และในบางฉากอาจมีความรุนแรง โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง หนังสือเสียง เรื่อง พี่ชานนท์ไม่กินชานม เป็นนิยายสั้น แยกตอนมาจากเรื่องสุดแสนร้าย เรื่องราวความรักของชานนท์และทอฝัน ชานนท์นักมวยหนุ่มแห่งค่ายมวยสออรุณ ตกหลุมรักน้องทอฝัน เด็กสาวร่างเล็กหน้าจีน ทว่าอวบอิ่ม ก่อความสัมพันธ์เริ่มต้น จากการช่วยซ้อมมวยลดน้ำหนักสู่คำว่าแฟน ทว่ามันไม่ง่ายเลย ที่จะจีบลูกสาวร้านทอง ในเมื่อว่าที่พ่อตา ขอร้องให้แขวนนวม ถ้าคิดจะแต่งงานกับทอฝัน ชานนท์จะเลือกสิ่งใด ระหว่างความรักอย่างหนุ่มสาว หรือความรักในอาชีพ หนังสือเสียง เรื่อง พี่ชานนท์ไม่กินชานม เขียนโดยพริมริน เสียงพากย์โดย ทีมงานนกฮูก อารัมภบท เอาแล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้บิ๊กนนท์ของเราไรปล่อยหมัดไม่ยั้งเลย เอาฝั่งน้ำเงินแย่แน่ ตุบตุบเอาเด็ดดวงศิษย์สอนเพชรร่วงแล้วครับ กรรมการนับแล้ว 5 4 3 2 1 ระฆังหมดยกแล้วครับ บิ๊กนนท์ค่ายมวยสออรุณ เป็นฝ่ายคว้าแชมป์ครับ สมกับเป็นนักมวยค่ายนี้ ไม่มีชนะคะแนนน็อกอย่างเดียว ชานนท์สลัดน้ำออกจากเส้นผม ขายยางรองฟันทิ้งพื้น รอพี่เลี้ยงถอดนวม ปากดูดน้ำจากขวดที่ยื่นมาตรงหน้า ใบหน้าหล่อคมเข้มผิวสองสี อย่างคนท้องถิ่นเมืองอุบลราชธานี หล่อชนิดที่ไม่คาดว่า จะมายึดอาชีพนักมวย เขากลับไปที่กลางเวทีอีกครั้ง ชูมือขึ้นสูง แล้วเดินวนรอบกรรมการ อะดรีนาลีนพุ่งปรี๊ด ฮึกเหิม เขาชูเข็มขัดแชมป์ขึ้นเหนือหัว แล้วเดิน เฮียเสือพูดว่าไงนะ กว่าแชมป์รอบนี้ จะจัดการเป็นเถ้าแก่ไปสู่ขอ ชานนท์คิดพลางยิ้มกว้าง โชว์ฟันขาวสะอาด รอให้ผู้มีเกียรติ เป็นคนคาดเข็มขัดให้ แล้วรับถ้วยใบใหญ่ ชูเขย่าหลายครั้ง ทอฝัน พี่จะไปสู่ขอเองแล้ว หนังสือเสียง เรื่อง พี่ชานนท์ไม่กินชานม ตอนที่ 1 ชานนท์ ย้อนกลับไปวันเกิดเทียนหอม เมื่อ5 ปีก่อน ทอฝันตกตะลึงนิ่งอึ้งงัน เมื่อชานนท์และสุดแสน กระโจนเข้าใส่กัน โดยที่สุดแสนเป็นฝ่ายเริ่ม เธอไม่ทันสังเกตว่าก่อนหน้านี้ เกิดอะไรขึ้น ก็พวกเขาเป็นเพื่อนกัน ขณะที่กำลังงวยงง เพื่อนรักเทียนหอม ปรีเข้าไปดึงแขนกระชากร่างพี่สุดแสนอย่างแรง แต่โดนชายร่างใหญ่หนา สลัดหลุดจนเทียนหอมกระเด้งหล่นตุบ หอม เป็นไงบ้าง ถึงเวลานี้ เธอจึงค่อยมีสติ รีบเข้าไปประคองเพื่อนรักให้ลุกขึ้น แล้วพลันยิ่งเกิดการชุลมุน จากเสียงเป่านกหวีด ตำรวจมา ตำรวจ ตำรวจ ตายแน่ๆ คอยสิตายแก่แด่แน่คราวนี้ ดวงหน้าตาชั้นเดียวแบบคนจีน รูปร่างเล็กอวบน่ารัก เบิกตาเบิกกว้างค้าง ขาแข็ง ก้าวไม่ออก บ่นพึมพำงึมงำ แต่แล้วมือเล็กก็ถูกฉุดกระชาก ลากถู ดึงออกจากที่เกิดเหตุ ทอฝันในชุดเดรสสีน้ำตาลอ่อนพอดีตัว แต่ชายกระโปรงบานออก เป็นรูปทรงเอ สายเดี่ยว คล้ายจะเซ็กซี่ แต่ดันมีโบผูกด้านหลังอันใหญ่ จึงกลายเป็นน่ารัก เหมือนตุ๊กตาเสียมากกว่า เธอหลุบตามองมือสีเข้ม หยาบกร้านของพี่ชานนท์กำบีบแน่น ตรงข้อต่อ แล้วลากเธอจนเท้าลอยไม่ติดพื้น ทั้งวิ่ง ทั้งกระโดดออกไปทางหนีไฟด้านข้าง จนถึงลานจอดรถ พี่ชานนท์ น่าจะพ้นแล้ว เกือบไปแล้วเพราะไอ้แสนคนเดียว หอม ไอ้แสนมันลากออกไปทางด้านหลังร้านแล้วไม่ต้องห่วง ชานนท์ก้มลงมองทอฝันซึ่งเธอร่างเล็กกว่ามากสูงเพียงหัวไหล่แค่นั้นเอง ไปเถอะเดี๋ยวพี่ไปส่งบ้าน ยังไม่กลับได้ไหมคะพี่ชานนท์ยังไม่4 ทุ่มเลย อุตส่าห์ขอป้าออกมาเที่ยวขอให้หนูอยู่เที่ยวนานๆหน่อยนะคะ นักมวยหนุ่มกำลังจะเปิดประตูรถพลันหยุดกึก แม้ว่าลานจอดรถไม่มีแสงสว่างแต่ด้วยผิวที่ขาวผ่องอย่างลูกคนจีนทำให้เขามองเห็นพวงแก้มทั้งสองข้างเป็นลูกยุ้ยสาดสีแดงอมชมพู น่ารักชะมัดเลย <coughs> เอาสิอยากไปไหนล่ะ หนูอยากกินชานม ฮะ ทอฝันเอียงคอเอามือปาดขอบปาก แค่พูดก็น้ำลายสอ ไปร้านเล็กนมสดไปกินชานมขนมปังปิ้งกัน พูดจบทอฝันไม่รอให้พี่ชานนท์เปิดประตูร่างเล็กอวบเข้าไปนั่งในรถเรียบร้อยแล้วจึงค่อยหันกลับไปมองแล้วพบว่าเขายังยืนงง พี่ชานนท์ไปเร็วเดี๋ยวร้านปิด ชานนท์เกาท้ายทอยแล้วถอนหายใจเฮือกเขาอยากจะบอกน้องเหลือเกินว่า พี่ชานนท์คนนี้ไม่กินชานม แต่ถ้าเป็นนมจากเต้าแล้วก็สู้ตาย รถหรูราคาแพงสีดำที่ชานนท์ขับมาคืนนี้เป็นของพ่อครูสถิตคุณค่ายมวยสออรุณเพียงเขาจอดเทียบทางเท้าทุกคนในร้านต่างมองออกมาเป็นตาเดียว ลงกันเถอะพี่ชานนท์หนูหิว หิว ใช่ตอนอยู่ในเทคมีแต่ของเผ็ดแล้วก็ให้มาจานเล็กนิดเดียว ชานนท์มองร่างอวบอิ่มอย่างสาวรุ่นมัธยมศึกษาปีที่6ลงจากรถพุ่งตรงเข้าไปในร้าน เขาพาร่างสูงใหญ่อย่างนักมวยกล้ามโตในชุดกางเกงยีนสีดำเสื้อสีเดียวกันตามทอฝันเข้าไปข้างใน อายุ 22 เปล่งประกายทั้งหน้าเกรงขามทั้งลึกลับแต่แฝงเสน่ห์ทางเพศคุกรุ่นกำจายทอฝันแซงมองหาที่นั่งแต่ดวงตาลอบมองพี่ชานนท์เดินอาจอาจมั่นใจ ตามเธอเข้ามาในร้าน แน่นอนว่าสาวๆในร้านต่างพากันมองแล้วอ่อยให้พี่ชานนท์ ทอฝันได้แค่เค้นเสียงกระชากเก้าอี้หัวโล้นออกแล้วนั่ง จิ้มนิ้วมั่วๆไปบนเมนู เอาอันนี้ อันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ กินหมดหรือไง ชานนท์เดินตามมาทีหลังนั่งฝั่งตรงข้ามเอ่ยเตือนแต่ดูเหมือนยิ่งทำให้ทอฝันเม้มปากสั่งเพิ่ม แล้วขอชานมหวานๆ2แก้ว ไม่ พี่ไม่กินชานม ทอฝันเอียงหน้ามองคิ้วขมวดเล็กน้อย สรุปจะรับไหมคะ ชานม
รับ
ไม่ ชานนท์และทอฝันพูดขึ้นพร้อมกันเขามองหน้าเล็กแต่แก้มยุ้ยแดงจัด รับก็ได้ขอชานม2ครับ หวานๆนะคะ เขารอกระทั่งเด็กในร้านเดินห่างออกไปจึงพูดขึ้น พี่เป็นนักมวย ทอฝันรู้แล้ว ฮึพี่ต้องคุมน้ำหนัก แต่พี่วิ่งทุกวันไม่ใช่หรอคะ ชานนท์มองหน้าทอฝันแล้วจนคำพูดจึงเลือกมองไปทางอื่นแต่มันจะมีทางไหนอีกนอกจากกลุ่มสาวๆในร้านที่ขยันส่งรอยยิ้มเชื้อเชิญแล้วคนอย่างเขาก็อดใจไว้ไม่อยู่ยิ้มตอบ ชานนท์สะดุ้งตกใจ หันกลับไปมองบนโต๊ะ เด็กเสิร์ฟเอาชานมมาวางตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่ทันสังเกตรู้แต่ว่าตอนนี้น้ำชานมกระชอกออกมานอกแก้วหลังจากที่ทอฝันกระแทกมาตรงหน้า ชานมมาแล้วค่ะพี่ชานนท์ มันหก ไหนคะก็แค่นมหกพี่ชานนท์ก็เช็ดสิคะ ชานนท์อ้าปากค้างความคิดลามกเตลิดไปไกล นมหก เขานั่งนิ่งอึ้งเงียบเสียงจนทอฝันผิดสังเกตเงยหน้าที่กำลังบึ้งตึงขึ้นจากขนมปังปิ้งจ้องใบหน้าหล่อแล้วก็นึกขึ้นได้ นมหก ทำให้พวงแก้มทั้งสองข้างตอนนี้กลายเป็นลูกตำลึงสุก
เออ
ด้วยความเขินจึงทำให้ทั้งคู่พูดขึ้นมาพร้อมกันชานนท์เป็นผู้ชายแท้นักมวยสู้ศึกมาหลายสนามทั้งในและต่างประเทศแต่ไม่เคยเลยสักครั้งที่รู้สึกเก้อเขินเช่นตอนนี้ เขายกมือขึ้นเกาท้ายทอยอีกแล้วนิสัยเสียที่ติดมาจากพ่อครูสถิตคุณทอฝันจึงเป็นฝ่ายพูดทำลายบรรยากาศพิพักพิพวนขึ้นเสียเองทั้งที่ตัวเองก็หน้าแดงซ่านขัดเขินเสียงสั่นเล็กน้อย <coughs> พี่ชานนท์ว่า พวกพี่แสนและหอมจะเป็นยังไงบ้าง ป่านนี้คงถึงค่ายแล้ว ไอ้แสนมันพวกรู้หลบหลีก ตำรวจไม่ได้กินมันหรอก แล้วช่องว่างความเงียบก็ปกคลุมอีกครั้ง ทอฝันเขย่าหลอด คนน้ำชานมที่เริ่มละลาย อิ่มยัง ชานนท์โพร่งออกมาแล้วสบถในใจ เมื่อเห็นสีหน้าของทอฝัน พี่ไม่ได้เบื่อ เอ้ย พี่หมายถึงว่ามันดึกแล้ว ร้านจะปิดแล้วด้วย ค่ะ กลับเลย น้องๆ คิดเงิน ไม่ต้อง พี่เลี้ยง <laughs> พี่ต้องเลี้ยงอยู่แล้วพี่ชานนท์ ทอฝันลุกพรวดทันที เดินไปยืนพิงรถ รอพี่ชานนท์จ่ายเงิน ทำไมเธอถึงหลงชอบนักมวยหน้าหล่อคนนี้ได้นะ ได้แต่คิดในใจ แล้วหันหลัง เอาหน้าพิงกระจก ก่อนจะสะดุ้งสุดตัว เพราะเงาของพี่ชานนท์แทรกเข้ามาในกระจก อุ๊ย ตกใจหมด ไป ขึ้นรถ พี่ชานนท์เปิดประตูให้น้องทอฝัน อย่างสุภาพบุรุษ แล้วเดินกลับไปฝั่งคนขับ เอาล่ะ ไอ้นนท์ มึงพาน้องไปส่งแล้วแยกย้าย จบคืนนี้แบบสวยๆนะมึง
ต้องการซื้ออีบุ๊กหรือฟังนิยายเต็มไม่ตัด NC สามารถกดโหลดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอ แล้วพบกันในตอนต่อไปกับช่องหนังสือเสียงนิยายโรมาน พริมรินอ่านให้ฟัง